วันนี้นะคะ เราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การทำใบปคสิบสี่สำหรับทำวีซ่า หรือว่า Passport นะคะกรณีที่ เรา มีบุตรนะคะเรามีลูกแต่เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับสามี แต่ สามีนั้นนะคะได้ไปเซ็นในใบเกิดใบเกิดให้ลูกสาวมีชื่อมีชื่อในใบเกิด ของลูกสาว Passport นี้ดียังไงนะคะกรณีที่เรามี Passport เราสามารถที่จะ ไปไหนมาไหนได้ได้หมด ไม่ต้องเออเอาใบเกิดไปด้วย ไม่ต้องเอาใบเกิดลูกสาวไปด้วยแม่เครื่องนะคะแต่ถ้าเราไม่มี Passport เนี่ยกรณีที่ มีบัตรประชาชนแล้วเราต้องมีใบเกิดให้ลูกสาวเราต้องยืนยัน ตัวว่าเราเป็น แม่หรือว่าเป็นพ่อของ บุตรคนนั้นถึงจะเอาขึ้นเครื่องได้นะคะของผู้เยาว์นั้นเยอะแยะนะคะแต่ถ้าเรามี Passport ใบเดียวก็คือ ยื่น Passport ไม่ต้องยื่นใบเกิดแล้วนะคะแต่ถ้าเราไม่มี Passport เราต้องยื่นใบเกิดด้วยกรณีที่ขึ้นเครื่องภายในต่างประเทศแต่ถ้ากรณีออกนอกต่างประเทศมันก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะคะมันก็ต้องมีเรื่องขึ้นส่งขึ้นศาลอะไรเยอะแยะเลยนะคะกรณีนั้นเต๋ายังไม่เอ่ยนะคะแต่เต๋าจะเอ่ยกรณีที่แบบว่าอยู่ใน ภายในประเทศของเราก่อนนะคะก็คือถ้าเรามี Passport ของลูกสาวแล้วนะคะเราไม่ต้องยื่นใบเกิดอีกนะคะเราไม่ต้องยื่นใบเกิดอีก แล้วเราจะทำยังไงนะคะกรณีที่ มีพ่อของบุตรนั้นเซ็นในใบเกิดของลูกสาวนะคะ เราต้องไปที่อำเภอนะคะไปขอใบปคสิบสี่ เพื่อที่จะไปทำ Passport ให้ลูกสาวนะคะ
จะได้ใบ
นี้มาแล้วก็ไปทำ Passport นะคะใบนี้ไปทำ Passport มาสกลนครเตาอยู่สกลนครเตาต้องไปทำที่อุดรธานีนั่งรถไปสามชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งนะคะสามชั่วโมง นะคะนี่ หนังสือเตาจะอ่านให้ฟังนะคะนี่เห็นไหมคะมีกุตาแล้วก็มีสแตมป์อันนี้ ใบนี้ใบตัวจริงนะคะ แต่ตัวนี้เขาทำให้เต่าผิด นะคะเขาทำให้เต่าผิดเต่าก็เลยต้อง ตีรถกลับจากอุดรกลับมาที่สกลเพื่อมาทำใบใหม่เพราะว่าใบตัวนี้มันมี มัน ในใบปคสิบสี่นี้ต้องมีชื่อของพ่อเด็กด้วยเพราะว่าพ่อเด็ก
ต้องมีชื่อ
ได้ไปเซ็นใบ ใบเกิดในกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ ของเต๋ากรณีที่ไม่ต้องจดไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็คือไม่ต้องขึ้นลงศาลนะคะแต่ถ้ากรณีที่จดทะเบียนสมรสก็มันจะอีกเรื่องหนึ่งนะคะมันคนละเคสไป เคสนี้หนังสือรับรอง
นะคะ
การใช้อำนาจบุตรกรณีบิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ
หนังสือ
หนังสือรับรองใช้อำนาจ ปกครองบุตรกรณีบุตรที่เกิดจากหญิงมิได้จดทะเบียนสมรสกับชายเพื่อนำไปประกอบกอบหลักฐานในการใช้ขอวีซ่าหรือหนังสือเดินทางนะคะเพื่อติดตามบิดามารดา หรือบิดามารดาบุตรบุญธรรม ผู้ปกครองหรือญาติได้ดำ ดำเนินการตรวจสอบฐานข้อมูลทะเบียนครอบครัวและเอกสาร ได้แก่ก็บัตรประชาชนของเราแล้วก็ทะเบียนบ้านของเราบัตรประชาชนตัวจริงทะเบียนบ้านตัวจริงนะคะ หรือสำเนาก็ได้แต่เต๋าตัวจริงไปนะคะและพยานสองคนค่ะ เออวันนั้นถ้าเต๋าไม่เอาพยานไปด้วยก็ไม่เสียอีกนะพยานสองคนแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงของพยานอีก ทั้งสองคนนะคะ ก็จะมีเราไปลูกเราไปแล้วก็พยานอีกสองคนก็เป็นสี่คนนะคะตรงนี้ต้องมีชื่อชื่อแม่ ชื่อแม่เด็กและและและอันนี้ต้องชื่อพ่อเด็กวันนั้นที่เต๋าไป ได้กลับมาอีกรอบก็คือไม่ชื่อไม่มีชื่อพ่อเด็กตรงนี้นะคะ เราต้องไปแก้ตรงนี้ด้วย แล้วทะเบียน และนายทะเบียนก็เถียงเต๋าบอกว่าไม่ได้มันทำไม่ได้เพราะเธอไม่ได้จดทะเบียนเพราะเธอโสดโน่นนี่นั่น ปรากฏว่านะคะน้องที่ทำให้เป็นน้องฝึกงานเขา ไม่ได้ลง เขาไม่ได้ลงให้เราเราต้องตรวจสอบด้วยต้องตรวจสอบว่ามีชื่อเราแล้วก็ มีชื่อพ่อของเด็กไหมถ้าไม่มีตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำหนังสือเดินทางได้นะคะมีชื่อพ่อเด็กนะคะเลขประจำตัวประชาชนของพ่อเด็กนะคะ
แล้วก็
มีได้จดทะเบียนสมรสกับบุตรด้วยกันคือแล้วก็ชื่อลูกเรานะคะตรงนี้ชื่อลูกเรา นี่นางสาวนี้นิดแล้วก็เลขที่บัตรประชาชนของลูกนะคะรวมทั้งแล้วก็ข้างล่างต้องเป็นชื่อของพ่อของด้วยนะคะ พ่อเด็กด้วยนะรวมทั้ง นายคนนี้คนนี้นะคะไม่ได้จดทะเบียนรับ เด็กหญิงคนนี้นะคะเป็นลูก จึงเป็นผู้อำนาจบุตรแต่เพียงผู้เดียวตามประมวลแพ่งและ พาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะฉะนั้นทุกคนถ้าไปทำใบปคสิบสี่เพื่อที่จะทำหนังสือเดินทางหรือทำ อะไรเกี่ยวกับวีซ่าให้ลูกสาวเนี่ย เราต้องดูให้ดีต้องมีชื่อพ่อของเด็กด้วยนะคะ ถ้าไม่มีก็คือ ทำไม่ได้นะคะ
Five one five two two seven nine.
On Money, we found evidence the Saudi High Commission was providing employment and cover for terrorists.